โอ้โห
ดูเมเปิ้ล
สมชื่อ
เมเปิ้ลงงหัวนิดนึง ดูหน้าดิ
อ๋อ ตรงนี้ทางเข้านี้เป็นของเอกชนเนี่ยเขากั้นเอาไว้ เขา นี่เดี๋ยวเราจอดซ้ายมือ จอดซ้ายมืออ่ะที่จอด
ที่อะไร
เลยไปตรงนู้นหน่อยก็ได้มั้ง เห็นไหมแม่พามาถูกใจไหมล่ะ
ใช่ แต่หนูว่าแม่ไปรวมตัวกับ
ตั้งอยู่ตำบลแม่อูคอ อำเภอขุนยวม จังหวัดแม่ฮ่องสอนนะคะ มีพื้นที่ 500 ไร่ ความสูงราว 1,600 เมตร ทุ่งดอกบัวตองจะบานเต็มที่กลางเดือนพฤศจิกายนของทุกปี จะมีนักท่องเที่ยวแวะเวียนกันมาถ่ายรูป หนา